สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อวันก่อนนี้ผมเคยโพสต์ แนะนำเรื่องการลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ เพื่อพักหนี้ ของธ.ก.ส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรไปแล้วนะครับ ก็มีรูปแบบในการ ลงทะเบียนอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือนี่ฮะอย่างรูปแบบที่ 1 ก็คือ www.bac.or.th นะครับ ซึ่ง ใน Facebook ผมนี่ผมจะลิงก์ไว้ให้เลยนะฮะสามารถคลิกแล้วเข้าไป กรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็ในนี้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ ร่วมลงนามถวายพระพร ออนไลน์ไปก่อนเลยนะฮะ ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการ จะร่วมลงนามถวายพระพรในหลวงของเรานะครับ ผมก็เลย ใช้โอกาสนี้ ลงนามถวายพระพรซะเลยนะครับ ลงนามเสร็จก็กดส่งนะฮะ ไปแล้วครับ ลงนามถวายพระพรออนไลน์เนื่องในสุภวาระ เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่หน้าหลักครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่หน้าหลัก เข้ามาแล้วก็คลิกเลยนะฮะ นี่ฮะ มาแล้ว ลงทะเบียนนะครับ เนี่ยลงทะเบียนที่นี่ครับ รับความช่วยเหลือนะครับ ก็ ในหน้านี้นะครับก็จะบอก รายละเอียดในการลงทะเบียนนะครับ ทั้ง 4 รูปแบบนะครับ ก็จะมี Line Family นะครับ มี Call Center Line Family ก็จะมีมันจะมีลิงก์อีกลิงก์นึงที่ผมทำไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดูนะครับ ก็จะมี Call Center ก็จะมี www.bac.r.th ที่ผมพาเข้าเมื่อกี้นะครับ นอกนั้นก็จะมีผ่านธ.ก.ส.อีก 1,265 สาขานะครับ แต่ว่าในส่วนของ ผ่านธ.ก.ส.นี่ผมแนะนำว่าให้อย่าเพิ่งลงนะฮะเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา ต้อง ลดภาวะความเสี่ยงในการ แพร่กระจายของเชื้อโควิดนะครับ แนะนำให้ลง 3 ด้านนี้ก่อนนะครับ ส่วนวันนี้มีอีกด้านหนึ่งที่ธนาคารเปิดโอกาสให้ลงนะครับ ซึ่งผมได้ลงในลิงก์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาย้อนไปดูก่อนนะครับ และนี่คือวิธีการล่าสุดนะครับ ที่ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ให้โอกาสพี่น้องมานะครับ คือ การลงทะเบียนผ่าน QR code นะครับ นี่ฮะ ท่านสามารถเข้าไปดูใน หน้าไทม์ไลน์ Facebook ผมนะครับหรือว่าหาจากที่ไหนก็ได้นะครับ จะเป็น QR code ตรงนี้นะฮะ แล้วอ่านดูนะฮะ หรือน่าจะยิงผ่าน YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับยิงผ่าน QR code นี้ได้เลยนะครับ ยิงปุ๊บก็จะเข้าไปสู่หน้าลงทะเบียนเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นก็สามารถลงทะเบียนได้เลย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปลงทะเบียนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า จะพาพี่น้องย้อนกลับมาดูหน้าไทม์ไลน์ผมนะครับ ก็ให้ดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไหนนะครับท่านก็สามารถกดเข้าร่วมได้นะครับ ดูลิงก์นี้ก็ได้ฮะ ลิงก์ที่2นะครับ Line Family นะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วก็คลิกที่นี่แล้ว นี่นะครับคลิกปุ๊บนะปุ๊บ มาแล้วก็ เอาเลยฮะ พักชำระหนี้โควิดนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะฮะ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็คลิกที่ลงทะเบียนครับ เนี่ยต้องยอมรับนะครับอ่านเงื่อนไขดูนะครับ อ่านเงื่อนไขดูนะฮะ เงื่อนไขผมไม่อ่านให้ดูนะครับก็ถ้าจะลงทะเบียนก็ต้องยอมรับอยู่แล้วครับ กดยอมรับครับ เนี่ยต้องแจ้งว่าเป็นลูกค้าประเภทอะไรนะครับมีลูกค้ารายคนนิติบุคคลนะครับ ผมจะกดที่ลูกค้ารายคนนะครับ ความจริงผมก็เป็นลูกค้าเงินกู้ธนาคารนะครับแต่ว่าเป็นลูกค้า เขาเรียกว่าลูกค้าฉบับ35คือจะเป็นลูกค้าที่ใช้เงินฝากค้ำประกันกู้อย่างเดียวนะครับสำหรับผมลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลนะครับระบบจะไม่ผ่านให้นะครับ วันนี้ผมก็เลยทดลองลงทะเบียนให้ดูโดยการ ลงทะเบียนในนามคุณกุ้งอุณากันนะฮะซึ่งเป็นภรรยาผมนะครับ ก็เหมือนกันครับเป็นลูกค้าฉบับ35ซึ่งใช้เงินฝากในการค้ำประกันเงินกู้นะครับ นี่ฮะต่อไปเราก็หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จนะครับก็กดถัดไปครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการถามรหัสความปลอดภัยนะครับ เพื่อยืนยันว่าเรา เป็น ตัวจริงหรือไม่นะครับ ก็ แล้วก็กรอกเลขตรงนี้ลงไปนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับ นี่ฮะกรอกเรียบร้อยนะครับ1906นะครับ ถ้ารหัสความปลอดภัยถูกต้อง เขาก็จะบอกว่าถูกเขาก็จะ ให้ยืนยันการลงทะเบียนหรือให้แก้ไขนะครับ แต่ถ้ารหัสไม่ถูกต้องเนี่ย เขาก็จะบอกว่ารหัสไม่ถูกต้องต้องกรอกใหม่ หรือไม่ก็ต้องกดขอรหัสใหม่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมกรอกถูกต้องแล้วนะครับผมจะยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ก็ กดที่ยืนยันการลงทะเบียนนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ ธนาคารก็จะรับข้อมูลของเรานะครับโดยการแจ้งว่า ธ.ก.ส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับโปรดรอการติดต่อกลับภายหลัง หลังจากนั้นก็ธ.ก.ส.ก็จะมีการประมวลผลและก็ติดต่อกลับมาที่เบอร์โทรและข้อมูลที่ให้ไว้นะครับ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะ รับความช่วยเหลือก็ได้นะครับหรือไม่รับก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของคุณกุ้งนี่ ผมลงเพื่อสาธิตให้พี่น้องได้รับรู้เฉยๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รับความช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ มีความสุขทุกท่านนะครับบริหารเงินของท่านให้ดีนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ